อังกฤษค่ะ สวัสดีมนุษย์แม่มาเริ่มกันเลยจ้ะ ก่อนอื่นเราจะมาม้วนริมนะคะแม่ ม้วนริมฝั่งที่เป็นโค้งๆนะคะ ใช่ เห็นไหมมือดานี่จะห่อผ้าเข้านิดนึง พอช่วงท้ายตรงโค้งๆดาก็จะช้านิดนึง ค่อยๆทำเข้าไป คือเราไม่อยากให้มันตกไงแม่ เรามาดูตัวนี้เราก็กระดกระบายให้สูงขึ้นก่อนที่เราจะดันเข้าไป แล้วก็ห่อผ้าเหมือนเดิม คือสองมือต้องช่วยกันทำให้ระบายมันวิ่งออกมาเป็นเส้นตรงนะแม่นะ ทีนี้เราจะมาต่อด้วยการย่นระบายนะคะ ใช้ตีนผีย่นนะแม่นะ ตีนผีย่นเสร็จจากเราปรับเป็นเลข5นะคะ แล้วก็ย่นได้เลย แต่ถ้าไม่มีจับปรับ ไม่มีใจไม่มีตีนผีย่น ก็ทำได้อีกแบบหนึ่งโดยการเย็บเป็นเส้นตรง2รอบ แล้วก็ทิ้งได้เหลือเยอะๆเราก็ดึงให้มันย่นนะแม่นะ อันนั้นก็ได้จ้ะ นี่เราจะมาต่อด้วยการประกบระบายใส่ชิ้นหน้า เห็นไหมคะว่าดาจุดมาแล้ว ไอ้ตรงจุดนี้ดาจะทำไว้ให้ในแพทเทิร์นนะแม่นะ แม่กรุณาดูด้วยนะ แล้วแม่ก็ใช้กรรไกรขีดหรือจุดมาไว้เราจะได้วางระบายถูก เพราะว่าระบายชิ้นหน้านะเขาจะสั้นกว่าชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหลังเขาจะระบายชิ้นหน้าจะยาวกว่าชิ้นหลังนะแม่นะ ฉันพูดผิดขอโทษทีแก แล้วระบายของดาวค่อนข้างที่จะฟูจะเยอะ ทำไมต้องทำแบบนี้ คือเราทำแบบระบายน้อยๆแล้วงานไม่สวยแม่ พอใส่ฟูๆเยอะๆเข้าไปมันเวอร์ มันเวอร์ โอเค ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะคะแม่ เห็นไหมชิ้นหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ระบายเขาจะยาวนะ พอชิ้นหลังเราจะมาวางแบบเกือบท้ายๆขากางเกงเลยเห็นไหมคะ ทีนี้ก็จับขอบระบายมาวาง แล้วก็เย็บเป็นเส้นตรงได้เลย ดูในแพทเทิร์นนะคะ หรือดูในคู่มือก็ได้ เราจะชี้บอก เราจะเขียนบอกรายละเอียดถี่ยิบ พยายามปรับปรุงวิดีโอให้มันดีขึ้นค่ะแม่ พยายามทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ นี่ก็คือชิ้นหลังนะคะ เห็นไหมว่าชิ้นหลังก็จะสั้นระบาย ทีนี้เราจะมาใช้จักรโพ้ง โพ้งประกบ โพ้งทับระบายขึ้นไปเลยแม่ ทำอย่างนี้ทั้งหมด4ชิ้นนะคะ แต่รอบที่แล้วดาก็ทำงานตัวนี้ออกมาเหมือนกัน แต่ดาสอนในการใส่เส้นกุ้นนะคะ รอบนี้ดาจะใช้จักรโพ้ง พยายามทำให้ดูหลากหลายนะแม่เนาะ มันทำได้หลายวิธีแม่ ค่อยๆเรียนรู้นะแม่เนาะ เดี๋ยวฉันจะหมดมุก เดี๋ยวฉันจะไม่มีอะไรสอนแก เสร็จทีนี้เราจะมาประกบด้านข้างนะคะ ใส่ยางยืดก่อนค่ะแม่ มาเย็บยางยืดก่อน ดาวัดออกมา1 เซนนะคะ พอ1 เซนดาก็วางทับกันแบบเนี้ยแล้วดาก็จะเย็บวน 2-3 รอบเลยนะแม่นะ ทีนี้เราจะมาประกบด้านข้างนะคะ เห็นไหมว่าด้านข้างฝั่งหนึ่งจะสั้นฝั่งหนึ่งจะยาว เราจะประกบชิ้นหน้าวางใส่ชิ้นหลังนะคะ แล้วดันระบายชิ้นหน้าเข้าไปข้างในกางเกง เปิดระบายชิ้นหลังไว้ ดูมือให้ดีนะแม่นะ เย็บเป็นเส้นตรง แล้วเราจะหยุดอยู่ตรงที่ระบายชิ้นหลังพอดี เราจะไม่ไปต่อจากนั้นนะคะ หยุดเลยจ้ะ เห็นไหมว่าระบายชิ้นหลังดาเปิดอยู่ ทีนี้เราจะมาเย็บลบทับตะเข็บ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะคะ มาทำชิ้นหลังด้วย เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมทุกคน แค่นี้เอง ใช่ มาอีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกัน วางชิ้นหน้าลง วางชิ้นหลังทับ กลับชิ้นหลังขึ้นมา เปิดชิ้นหลังออก ให้แน่ใจเปิดชิ้นหลังออก ดันระบายชิ้นหน้าเข้าไปข้างใน เย็บเป็นเส้นตรง เราจะสตาร์ทตรงที่ระบายชิ้นหลังพอดีนะแม่นะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะคะ เห็นไหมแค่นี้เองแม่ เรียบร้อย สวยเวอร์ โอเคค่ะ ทีนี้เราจะมาเย็บลบทับตะเข็บนะแม่นะ ก็เป็นการเสร็จสิ้น อย่าลืมชิ้นหลังนะแม่นะ แกต้องลบด้วยนะ เดี๋ยวเสร็จตัวนี้เราจะไปต่อด้วยเป้าหน้าเป้าหลังเนาะ เย็บทับเข้าไว้ เราต้องเย็บทับให้มันแบะออกนะแม่ ถ้าเราไม่เย็บอะระบายมันจะไม่แบะ แล้วกางเกงมันจะไม่พอง มันจะไม่สวย ถ้าเราเย็บทับมันก็ยิ่งแบะยิ่งสวย ทีนี้เราจะมาต่อด้วย โค้งประกบชิ้นหน้านะคะ กับโค้งประกบชิ้นหลังนะคะ หน้าใส่หน้านะคะ หลังใส่หลังนะแม่นะ โอเค ทีนี้เราจะมาต่อด้วยเป้าขา เรามาเก็บเป้าขาเข้าไปด้วยนะคะ ทีนี้เราจะไปต่อด้วยขอบเอวนะแม่นะ กลับเขาออกมา ขอบเอวเราจุดมา4มุมแล้วใช่ไหมคะ เรามีความจำเป็นต้องจุดเขา4มุมนะ พอจุดเสร็จแล้วเอาจุดชนตะเข็บของกางเกง จุดชนตะเข็บของกางเกงทั้ง4มุม เพื่อเราจะได้ทำออกมา ให้มันเสมอกันนะจ๊ะขอบเอว เดี๋ยวจะว่าฝั่งหนึ่งมีผ้าเหลือเยอะอีกฝั่งหนึ่งไม่มีผ้าอย่างนี้ เห็นไหมเสร็จเรียบร้อยแม่ ทีนี้เราจะมาเก็บตรงเป้าเขานะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะ ดาก็จะเย็บเป็นเส้นตรงเลยทุกคน เส้นตรงเล็กๆอ่ะ ถ้าใครไม่อยากเย็บยาวก็เย็บเฉพาะตรงหัวระบาย ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาก็คือจบนะคะ อย่างนั้นก็ได้ อยู่ที่เรา เสร็จเรียบร้อย หน้าตาประมาณนี้แม่นะ ทีนี้เราจะมาต่อด้วย การเย็บทับขอบเอวก็เป็นการเสร็จสิ้นนะคะวิดีโอนี้เป็นไงแม่ ง่ายเนาะ ถ้าใช้จากโค้งมันเร็ว ลองถ้าเป็นเส้นกุ้นแบบวิดีโอแรกที่ดาสอน แม่ลองเข้าไปดูวิดีโอ003นะ มันเป็นงานตัวเดียวกัน แต่วิธีเย็บจะแตกต่างกัน ไอ้นั้นจะแบบเวอร์ชั่นทำขายไง เวอร์ชันมันจะหนักนิดนึง อย่างอันนี้ดาสามอันนี้ก็ทำขายได้ แต่ขายไม่ได้ราคามากนะแม่นะ เพราะเราไม่ได้ใส่ detail ข้างในเยอะเนาะ เห็นไหมก็เป็นการเสร็จสิ้นนะจ๊ะวิดีโอนี้ เป็นไงแม่ เจอกันวิดีโอหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ดาด้วยจ้า